รถเข้าใหม่นะคะ ใครที่มองหาสี่ประตูสายครอบครัวนะคะใบบัวจัดให้กับ D-Max นะ คันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นโลนะคะ งวด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญานะจ๊ะพี่จ๋าสี่ประตูแบรนด์หลักผ่อนไม่ถึง เก้าพัน นะคะ เหลือจะเชื่อนะคะ แต่ก็เป็นไปแล้วนะ มาเดี๋ยวใบบัวพาชมรถเลย สีบรอนซ์เงินนะคะ ตาไฟใสๆนะ อันนี้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนแบตเตอรี่เก่านะคะหนูเปลี่ยนให้เลยนะคะ อันเดิมของเป็นของ Panasonic นะพี่นะ และที่สำคัญนะคะ ระบบความปลอดภัยเป็นเบรก เอ บี เอส นะคะ ลงแม็กลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อาร์ อี สามสิบ นะพี่นะ ถัดมาด้านในนะคะ นี่พบกับความเปื้อนเปื้อนนะคะสกปรกนิดหน่อยกราบขออภัยอีกเช่นเคยนะคะ ไมล์สามหมื่นโลคันนี้เจ้าของเดิมนะคะ ติดหน้าจอมาเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สัมผัสได้เกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยการเจิม ไม่มีทองคำเปลวนะจ๊ะ เม็ดอาร์คเดิม บอดี้เดิมโรงงานสีเดิมโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังมาแน่นอนใช้ได้ไปอย่างคุ้มอ่ะ ปียี่สิบสอง เจ็ดพันเก้าร้อยนะ ป้ายแดง เจ็ดแสนกว่าบาท มาหาหนูเหลือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แม็กไลเนอร์นะตัดขอบมาด้วยนะคะ หล่อๆเลยนะ คันนี้ก็ไม่มีท่อนะ เสียอย่างเดียวเลยถ้าใครชอบซิ่งๆนะคะ ใส่ท่อก็หล่อแล้วนะพี่นะ แล้วที่สำคัญสีนี้นะ ชูรถทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าใส่แม็กมาแล้วก็ดูหล่อดูเท่จัดทรงก็ดูหล่อนะคะอ่ะใครที่สนใจที่ไลน์มาโทรไปบัวปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะ รับรถแน่นอนแก้ว